กระทะ เกลี้ยงเลยใครกินผักไม่หมดเขาคิดค่าผักเด้อ
นนท์ทำไมไม่กินให้หมดหนวดเอาไว้ทำไมเนี่ยหนวดเสือ
นอน
กลับมาเจอกันอีกรอบนึงครับผม ยกที่3ครับ
ยกที่สามกระทะไหม้
เม้ง
อุ้ยทำไมกินที่หมดเนี่ยนอนคำสุดท้ายนอน
ยกที่3 นี้
ไม่ไหว
ไหนที่นนท์บอกว่านนท์จะกินไอ้นี่ไงนนท์นะมันกำลังเตรียม
อิ่มแล้วครับ หมดแล้ว
เอานนท์นะ เออนั่นแหละ
เอา
ร้อนนะ
ชิ้น 2-3 ชิ้นสุดท้ายครับผมพระเอกเมืองช้างของเราครับโอ้โหกระทะไหม้หมดเลย
ลุยนะครับลุยเลย
ตอนนี้นะครับ ก็ตอนที่เรามานะครับผม
น้ำมัน
อยากจะบอกว่าตอนที่เรามานี่แขกไม่มีโต๊ะจะนั่งครับ
เอา
และตอนนี้ครับผม
โต๊ะสุดท้ายแล้วค่ะ ไล่โต๊ะแล้ว
เหลือแค่โต๊ะเราโต๊ะเดียว
625จ้ะ ก็ถือแท้เตรียมเงินไหนพันหา
อะไรนะ
โอ้600เท่าไหร่ก่อน
625วุ้นเส้นบอกทำไมถูกจังคะ
620 ก็เตรียมเงินได้ 1,500
คิดบวกเลยพี่คิดบวกเลย
ร้อย
<laughs>
ผมว่าหมด นี่ดี
บ่เคยปกติถ้ามากินแถวบ้านอย่างนี้น่ะ1,000 2,000
ไม่หอดหรอก เอามาเต็มที่มัน พันหนึ่งที่อะไรเนี่ย
ฮะ เอาวุ้น วุ้นนะ เอานี่
เคยลืมโทรศัพท์เลยวะถือหลายๆเครื่องผมเคยลืมเลย
บ่
มัน
เลขบัญชีอะไรนนท์
ถือหลายๆเครื่องมันลืมไหม มันสามหมดเนาะเอาไปทั้งรถหนึ่ง
625 บาทนะครับก็หมดไป2ชุดใหญ่
อิ่มเป้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
61103
แล้วก็
เอากรุงเทพนะพี่
โค้กขวดหนึ่ง
น้ำฝั่ง
ของมีฟอง2ขวดนะครับผมน้ำเปล่า1ขวด
น้ำชา
เป็นไงนอนอิ่มหรือเปล่า
พี่
อะไรนะกรุงเทพเหรอ
ครับ61103
นอนหลับฝันดีเลยแล้ว
61103
77873
จะ
77873
ฮะ
ครับ
อยากได้ขึ้นหรือวะ ค่อยจะไปกวนสาวเซเว่นเล่นช่วงนี้พอดีเลย
4,000 เหรอ 4,000เหรอ
ครับ
เดี๋ยว
ค่อยไปกวนตลอด
ทิปจ้า
พี่4,500ได้ไหม โอนยัง
ได้เท่าไหร่
4,500พี่ทอนผมไม่ได้500
ไม่มี
ไม่มีบ่
500มานี่ดิโอนให้ไปแล้ว
เดี๋ยว เอาเท่าไหร่นะ
โอน6,000ไปเลย
4,000มีอยู่5,000เอา4,000ก็ได้
4,000
เออ4,000พอแล้วเก็บไว้ปะยางปะอะไรด้วย
อ๋อจะเอาเงินเข้าบัญชีโอ้เอาเงินเข้าบัญชีครับ
ใช่ เอาไปเก็บไปปะยางปะอะไรด้วย
ภูริศแมน
ครับ
เรียบร้อยเข้าอย่าง
เข้าแล้วครับ
เอาเงินเธอฉันไม่เอาแล้ว
เงินฉันเหรอ มีทอนไหมมีทอนนนไหม
ไม่ต้องหรอกพี่
ทอนค่าอะไร
ฮะ
ทอนค่าหยัง
อ้าว
ไปไหนพี่บอย
เอาก็มัน600เนาะ 600 ก็
พี่ไปไหน
นี่จะเอาเงินให้น้องคืนอีก 200
ไปทำอะไรกดเงิน
ก็นั่นแหละก็ทอนเขาเรียกว่าทอน เขาพูดผิดตรงไหนฮะ
ไม่มีไม่ถึงอ่ะ
เอ้ย
มีไม่ถึง200อ่ะ
นี่ไง
เอามา
ค่าอะไรพี่
เองได้ตังค์มาจากไหน
โอ้ เงินทอน
ฮะ เองได้ตังค์มาจาก
บ่ฮู้
มีอีกไหม
บ่มี
หมดแล้ว
เบิดเนื้อเบิดตัวเขามีสมีล่ะเฒ่าเอ้ย
เจ้าก็เอาดิ
เอานนท์เอาไปคืนอีก200
เดี๋ยวว่าอิ่มบ่
อิ่มครับเปียเลย
200
จะไปไหนต่อนี่
ผมจะไปกดตังค์ครับ กดตังค์เติมน้ำมันเงิน
มันมันมัน
มัน
มันมัน
โอ้เยอะจังวะ
โอ้โห
เอ๊ะแบงกี้มันต้องไปแถว
เอาไป 4ใบได้มาตั้ง
ดูครับ โอ้โห
10 ใบ
มันต้องไปแถววงเขย่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ถ้าอยู่กรุงเทพเนาะตามทาง ค่ากาแฟ
ไม่ใช่ใช่กาแฟ
อะไร
ไอ้ติดข้าวดอกไม้
ดอกไม้
เออ
20 บาทนะ
ถ้าเป็น
สาวนุ่นก็ยังไม่วางนะครับยังอยู่นะครับยังอยู่
ดอกไม้มันจะอยู่ 1,500 อยู่แล้วดอกไม้
ไหวหาไม่น้ำเพื่อน
พี่บอยน้ำ
มาโทรศัพท์เขา
ทำอะไรนะ
ไปเรียบร้อยครับ
ลืมอะไรไหมเนี่ยพี่
ก็ถูกอ่ะเนาะ
เช็คดูนน เช็คดูเช็คดู
ทำไมถูกจัง
ลืมไหม
ไม่ลืม
ลืมน้ำแข็งหนึ่งก้อน
หากล้องเอามาเอามาแล้วเหรอ
เอาแล้ว โอ้ยังไม่หมดครับ ไปก่อนเด้อเสีย ไปก่อนไปก่อน
ครับครับ
มื้อพอกันไหม
ไปนอนไหน
<laughs> อิ่มไหมตัวเล็ก
โอ้
อิ่มหรือเปล่า
อิ่มแล้วค่ะ
ฮะ
นะครับ อิ่มแล้ว
เหมือนจะอิ่มมากเลยครับพูดไม่ออกเลยครับ เขาปิดไฟไล่เราแล้ว เดินทางกลับแล้วครับ พระเอกเมืองช้างหนุ่มนนท์ ก็จะควบม้าขาวเจ้าเสน่ห์นะครับ กลับไปนอนที่บ่อทีมงานโทหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่น ส่วนเสียบอยนะครับก็จะควบน้องมะนาวครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นนท์
ครับ
เสียบอยก็จะไปนอนที่บ่อของ
เข้าบ่อถูกไหมเนี่ย
ฮะ
เข้าบ่อ
ถูก บ่อของ สายร่องพิบูลนะครับ ส่วนผม แล้วก็วุ้นเส้นนะครับก็จะไปที่
ตีไม่ได้ผ่านเซเว่นไหมนี่
ผ่าน
เขาแพ้ผ้าอนามัยเขาต้องไปซื้อผ้าอนามัยใหม่
ก็จะไปที่ กระสังครับไปนอนที่กระสัง นี่ครับเดินทางกลับแล้วเดินทางปลอดภัยครับ หมาขาว โอ้โห โอ้โห ท่อดังลั่นเลย ดังสนั่นเลยครับ
เสียบอลแล้วเพื่อไปกดเงิน
ฮะ
แล้วเครื่องแตกเงินไหมผ้านางนางกินก๋วยเตี๋ยว
จักโม ประตูไม่แน่น ไป จวดครับ กระจกค่อนข้างลายหน่อย ก็อิ่มท้องไปตามๆกันครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพจเมืองช้างเสี่ยบอยวุ้นเส้นแล้วก็ตัวผมเองนะครับ นานๆจะได้มา นั่งร่วมวงกันแบบนี้
ถูกคนละ200เอง ขนาดเบียร์ด้วยเนาะ
ใช่
ไม่
โอ้ อ้าวนี่เสี่ยบอย เสี่ยบอยไปเซเว่น เสี่ยบอยไปเซเว่นครับ
ไม่มันน่ะ
ไปดักรออยู่หน้าเซเว่นดีกว่า เอาดูกันเท่านี้พอครับผมคลิปหน้าจะพาไปดักรอเสี่ยบอยครับหน้าเซเว่นครับ